โอ้ทรละสายที่ดต่พูไว้กัวดสอยุลพยนอยมเกลพี่น้อยที่ดูตูว้สัลนมอว้วาหองส่งดกับพเอพูซาดูกับพยองสาบูซาดูลหลองค่าพงช่วงดาพูซามงจะพูซาลกันนอจรยดีสัลลคอยู่สละใส่เนาะสัลลคอยู่นอเกน้องดน้อง ထလန့်ခွာရင်လည်းဖောင်းရောင်းနဲ့ကဲထုံးသာဝုဒလေးဆိုင်ခေါင်စီလို့ဆိုတယ်နော်ကဲထုံးသာဝုဒမဘစီလက်ချက်ဘူးချွတ်မှုစာလကနော်အဝါစိတ်ထလန့်နော်အဖူအထွန်ရဲကရရဘူးနဲ့အဖူအထွန်ရဲကနော်အခွားစံကမုံနေငါရဘူးနဲ့မပုပ်ပြောင်းကြုံပေါင်းဟုတောင်းပြရဘူးနဲ့ကျပုစာနော်မဝဒကလုတ်လုံပေါင်းယုတ်ရဘူးနဲ့ဆိရသာဝဒဒီကျွန်တော်ကာချာနော်ရနေကျွန်တော်ကာချာပေါင်းယုတ်လိုက်စုပ်ပချုံပေါင်းလေနော်ကာချာလကရနော်ဆိရသာဒီအွေရဘူးနဲ့ခင်လူသာဆိရလူသာမောင်းရှင်းလူသာရဘူးနဲ့ဆိရသာရိုင်းမာကတိုက်ကလုတ်မှုမော်နော် ချပူစာ၎င်းရောအယောဝိတားရေချိတ်ရအောင်ရဘူးနဲ့ချမှုစာနွန်လိုင်းလွန်လိုင်းထောင်းလေဖူးတယ်နော်အဝိတားလို့သာဒါဝိတားကလတော့ရအောင်နဲ့ဖလေလနေချပူစာနောလောပနဲ့ချမှုစာအဲနာဖူးတယ်ကြွန်လောင်းအဲမလော့နာချက်သီးမလော့ရအောင်နဲ့ เอ็มแนลองบาชก้าชเกจจะบอกว่างการกุยญ์นี่ล้วเนาะหน้าผู้ที่ยากกินก็ไปยากผู้ดูแลอยาบุณยก็ไปยักมีตาสุล้อผู้ที่เหลกันนั้นชะซีมันละลองเอมอ่ละอยาบุณย์ที่ท้องมาลุมมาแล้วทีมันดีเศร้าแล้วเวียังมันดีชงแล้วเวียาบุณย์นะบักก็ต่อยหอเว้ยหมอนพิลาวิตาุงยาบุณยจะมุนสาดทีกข้อดลลก้แล้วยาบุณย์บักก้เวียเลี้ยผู้เยกับเพราะเนาะมาต่าวเปิลไม่งาดูอยาบุณย์ลองชก้าชะเกจเลยนะองค์การเวชายาบุญล อ่ะเพื่ออาบลอยเนี่ยไปช่องเย่พองกินละเมื่อกยาบุเนณอ๋อเกเวลาชมานบัวชะพุซสาเนาะชะพุซาน้องมาบัยาบุเนี่ยถ้าเริ่งควายได้ละในบลัยยาบุเนี่ยฉะและเพื่อน้องชะมือเนาะบ่อน้องเลี้ยมาบ้าพี่หลายาบุเนี่ยมาบ้าดิมุ่งทอลุจุงเลยน้องยาบุเนี่ยเอาเวดีโซดีโจยาบุเนี่ยโจนี่เวพุสามุ่เนาะแทงกูเว่และลูกอขอนเนาะเอาเวแทงพงชุงยาบุเนี่ยถูกน้องดูเนาะชะมือเนาะแกแทงยาบุเนี่ย အမေကွန်ဖန်မီမောနာမောရဘူးနဲ့အမှုနအောင်ချာမွနဘာချမမယာမနော်နဲ့အမှုအသားမမညာပလေပါကျန်လိုက်တဲ့ကပြေနုံစုရဘူးနဲ့အမှုအောင်ချရအောင်ချရတော့အဖုံမုံနော်လောမယာဘူးနဲ့အဲချပူစာနော်မာယာကပြေနုံစုပြေနုံစုရဘူးနဲ့သူနုံသူနော်အမှုနောကိုခရထဲအမှုစာထောင်းခူရဘူးနဲ့တံမဒလီပလိုက်တဲ့ရဘူးနဲ့အကဲမချမဘူးလို့ပလိုက်တဲ့ဦးနောပလိုက်တဲ့နော်ဒီစီတိုင်းချပူစာအိုးရဘူးနဲ့ချပူစာနော်လော်ဝိဒါမာဝအေးရဘူးနဲ့သူနုံသူနော်ကိုပလိုက်တယ်နော်မာချဘာမယာနဲ့ပလိုက်တယ်နော်ပေါ့ဟူ สิเสียเวาลาทาโพูา <hi> มุงอวยบุเนอเนาะอยาบุเนสาจะคลยเดลอเวดาบากูนนนอพลูซาซาเดอจนนนาแพอันุพนอพยาตยาใจทอบาปังคาลาโนดีอาศัยซาบ้กหนารในคุยอุนหน่าร้าในยาอุดนอก็เป็น้องสุยาบุเนอนาเนี่ยกบปะทีตตะพูวเดมัสยาบาุนยเกลรปยาดลอนอสกอบาวาดิส